สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำลาบปลาหมึกนะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปลาหมึกยายอ้วนใช้ปีกมันนะคะ ปีกปลาหมึก ล้างทำความสะอาด ล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู 3-4 ครั้ง แล้วก็เอาไปลวกนะคะ ลวกน้ำร้อนเรียบร้อย พริกป่นข้าวคั่วยายอ้วนตำเอง มัดไว้มันจะไม่หอม ต้องมัดไว้อย่างนี้นะคะ มะนาว ใบมะกรูดซอย ต้นหอม ผักชีซอย หอมแดงซอย น้ำปลา ผงชูรส เรามาทำกันเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ คั่วใหม่ๆนะคะ หอมอร่อยแน่นอนนะคะ เอาทีนี้ก่อนนะ ไม่พอก็ใส่ใหม่ พริกป่นค่ะ เผ็ดๆ จะได้อร่อยอร่อย น้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ บีบมะนาวเลยค่ะ ต้องเปรี้ยวๆหน่อยนะคะจะอร่อยมากเลย หอมมากเลยค่ะหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น เพราะว่าคั่วใหม่ๆ เคล็ดลับของลาบทุกอย่างก็คือ ข้าวคั่วกับพริกป่นนะคะต้องคั่วใหม่ๆนะคะ หมุนกระมัง <laughs> หมุนกระมังหา คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอา หอมแดงซอยใส่ค่ะ หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้ ต้องขอโทษขออภัยนะคะในเสียงรบกวนก็ทำถนนหนทาง ใบมะกรูดซอยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ สะระแหน่ใส่ลงไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบปลาหมึกค่ะ รสชาติ อร่อยเวอร์ค่ะ อร่อยเวอร์มากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ